ตัดมาเมืองทองแย่งบอลมาได้แล้วหยอดข้ามแนวรับมาจังหวะนี้ปรเมศอาจวิไลไปเสียหลักลื่นนิดนึงจะลุกขึ้นมาเล่นยังได้อยู่ครับไหลมาเน่งๆแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟจะซัดอีกทีวงศกรวนซ้ายวนขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์วงศกรชัยกุลเทวิน
โอ้โห เอาจนได้ครับดูอย่างรวดเร็วในครึ่งแรกนะครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ เหมือนเสียหลักไปแล้วแต่ยังไหลมาได้ครับ แล้วจังหวะแรกยิงติดเซฟ แล้วล็อกไปล็อกมา โอ้โห มันตรงช่องพอดีครับ จังหวะมันได้ครับ
นี่ครับหลอกแพทริกเดโต้มาครับแล้วตวัดยิงด้วยซ้ายครับผู้เล่นประจวบตัวนั้นเนี่ยสามคนนะครับบอลไม่โดนใครเลยครับเข้าตรงตาข่าย ดูครับยิงเล่นทางเข้าไปครับไม่ต้องเน้นแรงมากครับลูกนี้ สองต่อศูนย์แล้วครับ วงศกรหลอกไปครับ ยังไงครับแหมลูกนี้เปิดมาแล้วเต็มหัวเรียบร้อยเลยครับ
ได้หม่งเต็มๆเลยครับ ดูภาพช้าครับวงศกรเปิดมา วิ่งเลี้ยงลายมาแบบนี้ไม่ล้ำนะครับ แล้วเต็มศีรษะเลยนี่ครับแม่ทำยึกยักยึกยัก แล้วเปิดมา ไม่ต้องรับครับแบบนี้
ผู้เล่นผู้เล่นประจวบนี่ขาตายกันหมดครับงงครับไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนครับแล้วโหม่งดีด้วยครับ
แล้วดู ครับ